สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามา เยี่ยมน้องเก่งที่สวนครับ ที่สวน ห่างจากบ้านโพหังประมาณ1 กิโล อยู่โซนบ้านบึงไก่นะครับ อำเภออุทุมพรจังหวัดศรีสะเกษครับ วันนี้จะพามาชมสวนพริกครับ โอ้ดูเมฆก่อนครับ เหมือนภูเขาเลย มืดมาแล้วนะครับนี่ครับ ฝนจะตกแล้วนี่ทำยังไง อย่าเพิ่งตกนะครับเดี๋ยวจะพาไปชมสวนพริกของ พ่อน้องเก่งก่อนนะครับ เวลาในขณะนี้ก็ 16 นาฬิกาแล้วนะครับ ไปชมกันเลย ในสวนนี้นะครับโอ้พริกโตแล้วพริกสวยงามแล้ว โอ้มีบ่อด้วยนะครับบ่อน้ำ นี่ใหญ่เลยนะครับ มีพืชผัก มีกล้วยเศรษฐกิจพอเพียงครับ อ้าวเจอแม่น้องเก่งแล้ว สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้เกี่ยวหญ้าเหรอ
ค่ะเกี่ยวหญ้าให้วัว
ให้วัวโอ้ทำความสะอาดสวนไปด้วยเนาะ
ค่ะทำความสะอาด
สวนสวยเนาะ
ค่ะ
นี่ต้นกล้วยก็เยอะ
เศรษฐกิจพอเพียง
มี เศรษฐกิจพอเพียงตามรอยพ่อหลวงของเราเลยนี่
มีทุกอย่าง
นี่มีทุกอย่างเลยนี่
กล้วยมีลิ้นจี่มี
ลิ้นจี่ก็มี นี่ ปลูกเยอะๆเด้อ
ค่ะ
ปลูกเยอะๆปลูกเยอะๆเหมาะเจาะเลยนี่มีสระน้ำด้วย
ผาลำก็หนึ่งต้น
นินตผาลำเหรอนี่เพิ่งปลูกเนาะ
ค่ะ
โอ้เอามีเถียงนาน้อยด้วยนี่ เผาถ่านด้วยนี่
เผาถ่านด้วย
โอ้ถ่านพอเหลือไหม
กำลังแต่เผาค่ะ
โอ้เผาแล้วให้จักสอบในเด้อ
โอ้เผาครับบ่ท่านได้แกะอยู่ครับคุณครู
บ่เผาแล้วบ่
เผาเรียบร้อยแล้ว
โอ้เอาสวัสดีครับนี่คือพ่อน้องเก่งครับ
ท่านได้เปิด
น้องเก่ง นี่มาเยี่ยมน้องเก่งน้องเก่งอยู่ป.5 สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่มาเยี่ยมสวนนะนี่ ไปพาไปชมสวน นี่ช่วยพ่อ วันนี้สวนพริกสวยงามเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับครับครับ
โอ้โห ฝนตั้งเขามาแล้วนี่ทำยังไงนี่
ดูแลไปเรื่อย
ดูแลนี่ในช่วงฝนนี่ต้องดูแลยังไงบ้าง
ต้องฉีดยา และ
ฉีดยา
ต้นหญ้าก็ต้องเอาออกเพราะว่าหนอนจะมา
โอ้ นี่หนอนเนี่ยเพราะว่าฝนเนาะ
ค่ะฝน
ฝนกับเชื้อราเนาะ
เชื้อราฉีดเชื้อราด้วย
ต้องป้องกันด้วยในดินนะครับป้องกัน
กันด้วยค่ะ
ไปเรื่อยๆครับ
มันกำลังงาม
ค่ะ
โอ้พริกเนี่ยเก็บกี่ครั้งแล้วนี่
ยังไม่เก็บเลยค่ะรุ่นแรก
ยังครับ
อ๋อรุ่นแรกเลยเหรอ
ค่ะ
ปลูกตั้งแต่เดือนไหน
เดือนมิถุนาค่ะ
มิถุนาโอ้โตเร็วนะนี่ มิถุนากรกฎาสิงหานี่เข้าเดือนที่2โอ้งามมาก
หลังเดือนกันยาก็จะ
7 วันฉีดครั้งหนึ่งครับคุณครู
เก็บ
โอ้7 วันฉีดยาครั้งหนึ่ง
ปุ๋ย ครับฉีด ปุ๋ยทางใบ
โอ้ปุ๋ยทางใบ
ครับ
นี่โอ้พริกงามมากเกือบท่วมหัวแล้วนี่ พันธุ์อะไรครับนี่พันธุ์
อัมพวาโกค่ะ
อัมพวาโก
อัมพวาโก
ครับ
โอ้มันต้นสูงเลย
ต้นสูง
ต้นสูงพันธุ์นี้สูงมาก
โอ้พันธุ์นี้สูงเนาะ
ยังไม่ได้เก็บเลยจะท่วมหัวอยู่แล้ว
ลูกดกเนาะ
ค่ะ
นี่พันธุ์นี้จะดก
ค่ะ
นี่ โอ้โห
ลูกใหญ่
ลูกใหญ่เลยนะนี่
มันซ่อนใบซ่อน
มันอยู่ในใบนี่โอ้เต็มเลยครับนี่
ผลมันไว้อยู่มันยังไม่ขึ้นสูงถ้าขึ้นสูงแล้วมันจะแตกมันสิ
โอ้ แต กตามคลองนี่เลยเนาะ
ค่ะมันก็จะมา
ชุดสองคุณจึงดก
โอ้นี่ชุดแรกนี่ก็โอ้เห็นขนาดนี้ชื่นใจแล้วนี่
ชุดสองชุดสามจึงดก
ค่ะ 12 นี่จะเอาไปไม่หมด
โอ้ ขอให้ได้ราคาเนาะ
ค่ะได้ราคา
ครับครับครับ
โอ้แต่ว่าสวยมากเลยนี่
ค่ะ
ปลูกอ้อม สระน้ำครับนี่
ครับ
ก็อาศัยน้ำจากบ่อเนาะ
ครับครับ
ใช้อะไรสูบเอา
ใช้เครื่อง
สูบน้ำบ่
รถไถนาเดินตาม
อ๋อใช้เครื่องรถไถนาเดินตาม
ครับเพราะมันไม่มีไฟ
โอ้ไฟไม่ถึงเนาะ
ไฟมันไม่ถึง
อ๋อ
ใครยัง
โอ้งามมากเลยนี่ โอ้พริกงามมาก พ่อน้องเก่ง รถยังไงนี่เดินใช้สายยางเลยบ่
ก็ใช้
ใช้สายยาง
ผมยืนอยู่ตรงนี้ใช้หัวบัว
โอ้หัวบัวฉีด
เร่งเครื่องใส่เอา
ค่ะ
โอ้ เอาแม่น้องเก่งก็ดูแลหญ้าเนาะ
ค่ะดูแลหญ้า
นี่ต้องดูแลหญ้าแล้วหญ้ามันขึ้น
ค่ะนี่ยังไม่เอาออกอีกรอบที่ 3แล้วค่ะ
นี่ต้องอาศัยก็
ดูแลเอาใจใส่เป็นพิเศษ
เอาใจใส่นะครับ
ค่ะ
ด้วยความอดทน
ความอดทนเหนื่อย
นี่แหละคืออาชีพเสริม
ค่ะอาชีพเสริม
หลังจาก ในระหว่างทำนาเนาะ
ค่ะ
นี่นาข้าวของเราไหมนี่
ของ
ไม่ใช่ครับ ของ
อ๋อ
พอมีการเกษตรค่ะ
โอ้พ่อเมย์โอ้พ่อเมย์มีทุกที่เนาะ
มีทุกที่ใช่
พอมี
ป
ของพ่อ
การเกษตร
าด
เลย
นี่นากี่ไร่ครับนี่
8 ไร่
มีนาอยู่
8 ไร่ค่ะ
ทั้งหมดนี่กี่ไร่ของเราเนี่ย
โอ้
ของเรา
13 ไร่ค่ะ
13 ไร่ลงไปนู่นบ่
8 ไร่ 8 ไร่18ไร่ตั้งแต่นี่ถึงนู่น
ในใบมัน 18 ไร่
18 ไร่
ค่ะ
18ไร่แต่ที่ทำนา13ไร่
โอ้ ที่ทำนา13 ไร่
ครับ
นี่
ว่า
ข้าวปีนี้งามไหมนี่
ไม่ค่อยงามน้ำไม่ค่อยมี
ไม่ค่อยงามปีนี้ไม่ค่อยงามเพราะมันแรง
โอ้หนูดู
มันแรงมาก
มันแรงเนาะ
ครับ
ค่ะมันแรงมาก
แต่ว่าพริกนี่งามมากเลย
ค่ะ
พริกนี่งามมาก
โอ้ยดีใจกับน้องเก่งเลย
ครับครับ
พริกปีนี้คาดว่าจะราคาเท่าไหร่
สตาร์ทเลขกำลัง20 กว่า24 25
โอ้
แต่เดือนหนึ่งถ้าจะเก็บ2 ครั้ง เหมือนซื้อเลขละค่ะ
อ๋อเดือนละ2 ครั้งเก็บดิบเลยเนาะ
ค่ะ ค่ะเก็บดิบ15 วันเก็บ15 วันเก็บค่ะ
15 วันเก็บ
เดือนหนึ่ง2
อ๋อ
งวดค่ะ
2 งวด
ค่ะ
โอ้ถือว่าได้ดีนะนี่งวดแรกนี่เรายังไม่เก็บ
ค่ะ
มันดูลูกมันสิ ดอกมันโอ้โหใส่ปุ๋ยอะไรเนาะนี่
ใส่ปุ๋ย
อ๋อ ครั้งแรกผมใส่ปุ๋ยกระต่าย
กระต่ายโอ
กระต่ายชุด
กระต่าย
้
สองก็
ครั้งที่สองใส่ปุ๋ยหมอดิน
หมอดินโอ้นี่
ใส่สูตรอะไรก็ได้ให้เป็นสูตรเสมอเพราะว่าพริกมันจะไม่โทรม
โอ้มันเก็บได้นานเนาะ
ค่ะเก็บได้นาน
อาศัยว่าเก็บได้นาน
ค่ะต้องดูแลต้นด้วย
นี่โอ้เก่งก็พยายามถอนหญ้าช่วยแม่เด้อ ถอนหญ้าครับเห็นไหม
เพราะว่ามัน มันยังไม่มีลูกมาก มันกำลัง
เออ
กำลังแตกใบ
มันชุดแรกชุดแรกอยู่
ค่ะ
ครับครับยังชุด
ชุดแรก
โอ้ชุดแรกขนาดนี้
แรกอยู่
ค่ะ
นี่โอ้ชุดสองนี่ไม่ต้องห่วงเลยนี่เป็นตันนะนี่ ปลูกแค่นี้นี่
มันกำลังออกดอก
ปีหน้านี่ต้องขยายพื้นที่แล้ว เนาะ
<laughs>
ปีนี้นี่น้ำปกติน้ำจะเต็มบ่อเนาะ
ค่ะน้ำจะเต็มสระค่ะ
นี่
คุณครูมันขาดแต่ไฟฟ้า
ขาดไฟฟ้า นี่ถ้ามีไฟการเกษตรมานี่โอ้ สร้างบ้านตรงนี้นี่ สบายเลยนี่
ขาดแต่ไฟ
นี่
ไม่มีไฟ
ผักบุ้งก็มีหอยก็มี
ไม่มีไฟผักบุ้งนี่ก็เก็บไปกิน นี่เก็บไปทอดไปผัด
หอยเชอรี่
เก็บกินเก็บขายถ้าเยอะก็เก็บขาย
นี่ ขายด้วยนะครับโอ้โห โอ้มันดกจริงๆนะนี่มันไม่ธรรมดานะนี่ดูสิ
เบิ่งหน่วยดิล่ะเก็บหน่วย
ดูต้นเดียวนี่ เหมือนกันทั้งสวนเลย
ค่ะเสมอกันริบเลย
นู่น เสมอเลย
ปีนี้
โอ้ยปีนี้สวยเนาะ
เสมอกัน
ปีนี้สวยมาก
เหมือนแต่งเราเลย
โอ้สุดยอดจริงๆเดือนมิถุนายนนี่เร็วนะมัน
ค่ะ
งามมาก
เพราะว่าพฤษภานี่ก็เริ่มกล้าเบี้ยแล้ว
ครับครับ
โอ้กล้าเบี้ยคือเพาะเบี้ยมันเพาะเบี้ยไว้เ
ค่ะ
ปลูกพร้อมกัน
ดือนพฤษภาคม
ปลูกพร้อมกันกับหว่านข้าว
พฤษภา
หว่านข้าวปลูกพร้อมกันเลยเพราะว่าพื้นที่มันสูงเนาะ
ค่ะพื้นที่มันสูง
ครับพื้นที่มันสูงมันทำได้
นี่โอ้
พื้นที่มันไม่ต่ำ
นี่แหละ สวนของเราถ้าเห็นแบบนี้นี่ปลื้มใจเลยเด้นี่
ปลื้มใจหายเหนื่อยเลย
โอ้หายเหนื่อยเลย
หายเหนื่อย
เหมือนกันทุกต้นเลยครับ
ค่ะ
ดอกมันโอ้โหดู พันธุ์อัมพวาเนาะ
อัมพวาโก
อัมพวาโก
ครับ
โอ้ซื้อจากไหนครับ
นี่จากโพนทองครับ
โพนทอง
บ้านโพนทอง
บ้านโพนทองการเกษตรนี่ขายทุกอย่าง
ขายทุกอย่าง
มันเป็นซองเนาะ
เป็นป๋อง
ตัวนี้แต่ตัวนี้จะเป็นผง
โอ้เป็นป๋อง
เป็นป๋องป๋องละ800 กว่า
ป๋องหนึ่ง800 กว่าบาทเลยนะนี่
830
นี่พันมันนี่เราก็ลงทุนเนาะ
ค่ะ
นี่ชาวสวนต้องลงทุน
ลงทุนกว่าจะเป็นต้น
ลงทุนลงปุ๋ยล
ปุ๋ยยาฉีดทางใบ
เออนั่น
งปูนขาวปูน
พูด
ฮอร์โมน
อะไรกล้าแก้เชื้อรา
แก้เชื้อรา
นั่นต้องดูแลต้องเรียนรู้
ถ้าฝนตกก็ต้องฉีดทางดินเชื้อราแก้เชื้อรา
อ๋อนี่ ดีนะนี่ฝนไม่มาเนี่ยไปทางนู้นแล้วนี่ เนาะ
ค่ะ
มืดมาแต่ไม่ตกเนาะ โอ้
10 โลกก็10 อย่าง <laughs> พริกนี้เป็นยาที่เยอะที่สุด
นี่ ช่วงแรกนี่จะเท่าไหร่จะเก็บวันไหน
กะว่าเดือนกันยากลางเดือนกันยากะให้มัน
สิงหากันยา
เดือนหน้ากลางเดือน
นี่เดือนหน้านี่เองนี่
เดือนหน้าใกล้แล้ว
กลางเดือนหน้า
จะถึงแล้วนี่จะเก็
ค่ะก็
บวันไหนไปบอกเด้อ
ค่ะ
เด้อเก่ง
ว่าให้มันหลายแบบกะว่าให้มันบูมเลย
ให้มันเยอะเลยเนาะ
ให้มันเยอะเลยให้มันขึ้นสูงเลย
แต่ตอนนี้มันก็พอเก็บอยู่แต่ว่ามันยังไม่เยอะเท่าไหร่เขาเรียกว่า
ยังไม่เยอะ
หน่วยแรกเนาะ
หน่วยงาม
หน่วยแรก
หน่วยงามมันนี่แหละ
หน่วยงาน
ภาษาลาวก็คือหน่วยงามมัน
มันบ่ท่านขึ้นเทิง
บ่ท่านขึ้นถ้าเก็บหน่วยงามมันออกนี่มันสิแตก
ค่ะมัน
มันสิแตก
เป็นโอด
สิแตกอย่างคักเลย
ออก
ถ้าบ่ทันได้เก็บหน่วยงามมันบ่ปานใด
มันสิบ่ปานไหน
ค่ะ
มันบ่ดก
บัดนี้งวดสองบัดนี้โอ้ยอดซ่อนคักเลยวันเนาะ
ตอน
ซอด
แนมเห็นแต่หน่วย
โอ
ถ้าพายุบ่เอาหนีก่อนค่ะ
้ บ่น่าสิมีหรอก
<laughs>
ฝนไปแล้วบ่เขาหนีแล้วนี่เห็นบ่
สำคัญ
ไปละ
สำคัญแต่พายุแหละสิหอบหนี
ถ้าพายุบ่เอาหนีก่อน
พายุ ปีที่แล้วเป็นไหนงามบ่
ก็งามค่ะงามทุกปีค่ะ
งามแต่บ่ปานนี้
บ่ปานนี้
แต่บ่ปานนี่ค่ะ
แม่นครับ
แต่ตอนนี้
ปลูกซ้ำนี่ปีที่แล้วได้เท่าใดนี่เอาเก็บเท่าแรกนี่ได้เท่าใด
ค่ะ ได้ประมาณเทื่อแรกได้ประมาณ300โลค่ะ
นี่300กิโล
ค่ะ
กิโลปีที่แล้วเท่าไหร่นะ
35 บาท
โอ้ปีที่แล้วสูงเนาะ
ค่ะสูง
แต่ปีนี้ราคา
ก็24สตาร์ทแรก
24 บาทโอ้
หลัก
ในแถบนี้นี่มีสวนของใครบ้าง
ยี่ นี่ค่ะ
มีสวน
ของใบเตยน้องใบเตยค่ะ
โอ้ของใบเตย นี่
ต้นน่ะ
บ่อต้น
โอ้นั่น
ค่ะ
แม่
มีของใครอีก
บ่มีครับ
ถ้าซีโซนนี่มันแต่มันทางอยู่เลิกๆ
โซนนี่
โอ้เลิกๆนี่โอ้นี่ของบ้านเรามีกี่คนนะ
ของมัน
คนบ้านหนูนี่มีนี่แค่ซ้ำนี่ค่ะ
มีสองคน
มีสองคนเห็ด
นี่บ้านม่วงนี่ของบ้านโพหั่ง
บันโพหั่งบันม่วง
ค่ะ ค่ะ
แม่น
สวนที่อยู่ใกล้กันครับแต่ว่าอยู่โซนบ้านมาทางบึงไก่เนาะ
อยู่ใกล้กัน
ค่ะ
ครับ
นี่
โซนบ้านเมืองไกล้
โอ ยมาเบิงมาเบิงเบิงเบิงให้ทั่ว
โซนทางนั้นมันก็คนบ้านห้างนั่นแหละแต่ว่าเพิ่นมันอยู่เลิกๆมันทางไปบ่ฮอด
โอ้แต่เห็นแบบนี้โอ้ยมันก็เป็นตะมวนแล้ว
เหมือนตาอุ่นใจอยู่
เออคนเก็บกะอุ่นใจเลยคนเก็บกะมวนน้ำ
แม่นครับ
ม่วนค่ะ
มันได้หลาย
ได้หลายได้เงิน
ได้หลาย
นี่งวดนี่กะสิประมาณเอาอย่างต่ำตีทีมนี่300โล หน่วยแรกมัน
ประมาณนั้นล่ะครับ
ก็ประมาณนั้น
สิได้หน่วยแรกก็ 3 ค่าเก็บจักบาท
กะว่าให้ได้ซ้ำนะ
เก็บ
ก็ลัก ก็สตาร์ทแรกก็6 บาทค่ะ
พูน
ถ้าลักยี่ค่ะ
ค่าเก็บนี่ 6 บาทเลยเด้นี่
ถ้า ลักสามลักสี่ถ้า 30 บาท40
บาท
บาทก็ประมาณ7 บาท
โอ้ขึ้นตามราคาเออ
ก็แล้วแต่ขึ้นตามราคาค่ะ
นี่6 บาทค่าเก็บ20กว่าบาท
ค่ะ ค่ะ
หมายถึงว่าราคา20กว่าบาทต่อกิโล
ก็หักให้เขา6 บาท
เออหักให้เขา6 บาทให้คนเก็บ
ค่ะ ก็เฮาก็เหลือบ่กี่บาท 10 กว่าบาท
เพราะว่าเฮากะเฮ็ดผู้เดียวบ่ได้เนาะ
ค่ะเฮ็ดผู้เดียวบ่ได้
บ่
สมมติว่า20หักออก6
ค่ะ
บาทก็เหลือ 14
ค่ะ ค่ะ ก็ซอยกัน
14 คูณ300เอ้า
ก็ซ้ำนั่นล่ะ
เออก็ 3,000 กว่าบาทพอได้อยู่
ก็พอได้ไปช่วย พอได้อยู่พอได้ซอยกัน
พอได้ปน
คันย่อยคันน้อยซ้ำมะพร้าวห้องเก็บผัวเมียได้
เออนั่นที่ล่ะ นี่มันก็เฮ็ดเอาเองบ่ได้นอนเมื่อยเนาะ
ค่ะมันเฮ็ดเอาเองบ่ได้
เห็นบ่ได้ดอก
ก็ต้องจ้างคือว่านั่นล่ะ
เอาเป็นล็อตเป็นล็อตจังซี่
นี่อู้ตัวนี้แถวนี่งามแห้ง เบิ่ง
เอเขาก็ต้องเอาเป็นล็อตเป็นล็อต
ปีนี้มันงามเสมอแน่อยู่
เขารับซื้อเลยแมันบ่
ค่ะเขามาหอดสวนเลยมารับ
แม่นครับ
โอ้บ้านนั้นมารับซื้อเลยบ่
ซื้อ กับบ้านขะย่อมบ้านหยังแล้วแต่พ่อค้าบ้านตรงไอ้บ้าน
ครับ โทรไปสั่งโทรเก็บพี่เขาก็มารับเลย
โอ้
มารับเลยก็
ยามแลง
คันสิเก็บนี่บักพริกนี่เขามารับฮอด
โทรสั่งเขา สวนเลยค่ะ
ฮอดสวน
สวนเลยเอ้าดีตัวละเนาะ
ค่ะ ก็เก็บให้แต่เขาแล้วก็รับเงินเลยค่ะ
รับเงินเลยมารับอยู่สวนเลย
จ่ายเงิน ค่ะ
ครับ
นั่น
จ่ายอยู่สวนเลย
ง่ายเลยบัดนี้นี่
ง่ายเลยบ่ได้ยาก
บ่ต้องยากครับคันมีผู้รับซื้อแล้วมันง่ายตัวละเนาะ
ค่ะรับซื้อ
ง่ายครับ
นี่
ง่าย
ขยันเอาเด้อนี่เด้อพ่อเนาะเก่งเด้อ อดทน
เมื่อยก็อดทนจน
ครับครับครับ
อดทนเอาเพราะว่า
โอ้ไปเรื่อยครับ
นี่แหละบ่มีหม่องใดที่ หาเงินได้ดีกว่านี่
ง่ายค่ะ
มันก็
เฮามีพื้นที่ดีแล้วเด้นี่
มันก็มีความสุขไป
ค่ะ
เออเศรษฐกิจพอเพียง
อย่างหนึ่ง ครับครับ
ค่ะ
อยู่บ้านเฮา
ครับ
มีแนวเฮ็ด นี่แหละคือเงินอยู่ในดิน
ค่ะ
เงินอยู่ในดิน
นี่
ครับ
ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่าหาเอาเงินอยู่ในหันล่ะในหน้า เงินนี่สิบ่แม่นว่าขุดไปพ้อเงินเด้
แม่
เงินนี่เกิดจากเฮาเฮ็ดนี่แหละ
แต่เฮาสิเฮ็ดจั่งใด
คันขี้คร้านบ่ได้เด้นี่
บ่ได้
ขี้คร้านบ่ได้
นี่ขี้คร้านบ่ได้เงินเด้นี่
ขยันตามพ่อหลวงเพิ่น
นี่ขยันเฮ็ดตามรอยพ่อหลวง ปลูกพืชผักสวนครัว เหลือขายก็ เหลือกินก็ขายเนาะ
ค่ะ
เพราะกินบ่เหลือ บ่ปานใดดอกกินนั่น
ค่ะ พริกแห้งพริกแดงเขาก็มาเอาฮอดสวน
บัดนี้ในช่วงเดือนมกรา
ค่ะ
ถึงเดือนใดนี่ เอาพริกชุดนี่ถึงเดือนใด
เดือนมกราค่ะ
มกราก็เบิดหน่วยล่ะ
มกรา กุมภาค่ะ
กุมภาอยู่
ค่ะ
การรักษาดี
ถ้ารักษาดีได้ฮอด
อายุยืน
12 งวดค่ะ
โอ้โธ่
การอายุ
โอ้ ระยะยาวได้เด้นี่
ระยะยาวค่ะ
การรักษาดี
ถ้าแบบหน้าฮ้อนแบบ
อย่าปล่อยให้มาพริกสุก
ยังฮอดสงกรานต์อยู่
ค่ะ สงกรานต์ก็ฮอด ถ้าน้ำมันฮอดค่ะ
โอ้ นี่นี่
อยู่กับน้ำนำ
น้ำตัวนี้ต้องฮอดแล้งนะครับ พี่น้อง
ถ้าฝนตกมาเฮาก็ต้อง
เอาน้ำลง
เพราะช่วงนี้ยังท่วมหัวอยู่สระผม
นี่นี่ยังท่วมหัวอยู่นี่
ค่ะ
ท่วมครับ
ปูนสาเลิกแฮงเลยนี่
สาเลิกแฮง
สระเลิก
นี่ขุดเองก็เบิดบ่หน่อยได้เนาะ
ครับ
บ่ค่ะ เป็นสระอันนี้ของหลวงค่ะ
สระเกษตร โอ้ โครงการ
โครงการ
โครงการเขา
โอ้ สุดยอด
โครงการของบ้านเมืองไกล
โอ้
เขาบ่มีบ่อนลง ผมก็ให้ลงให้
เอา เข้าท่าตัวนั้น เลี้ยงปลานำบ่นี่นี่
เลี้ยงค่ะ
เลี้ยงครับปลานิล
ปลาหยัง
ปลานิล
เอ้า
ปลานิล ปลาสลิดมีหมดครับ
บ่ได้ซื้อเด้นี่
บ่ค่ะ
เวลาอยากนี่ก็เอาเบ็ด
ค่ะ
ซิดไว้นี่ ไปกินแลง
ครับ
มีค่ะ
นั่น
พอได้ต้มได้หยัง
นั่น เห็นบ่เก่ง
เอาแหหว่าน
แหหว่านเอานี่ โอ้ โอ้ สุดยอดเลยเด้พ่อเก่งเนาะ เอา โอ้ สุดยอดดีๆ มาเบิ่งสวนครับ มื้อนี้มาเบิ่งโอกาสคุยไปนำ การดูแลรักษา บำรุงรักษา เกษตรกร ผู้ที่สนใจได้จั่งเฮ็ดเนาะ
ค่ะ ต้องสนใจ
นี่ผู้
ต้องเป็นอาชีพที่ฮัก
ฮัก ฮักนำ
ใส่นำ
ค่ะ เอาใจใส่ ต้องสังเกตเพิ่นนำ ว่าเพิ่นเป็นอิหยัง
เป็นหยังค่ะ มันใบหยิกใบงอก็ต้องเบิ่ง
ก็ต้องมาหายา
ต้องดูแล ยาบำรุง
หนอน
ต้องสังเกตเบิ่ง
หนอนขึ้น เพลี้ย
ค่ะ
เชื้อราแน่
ค่ะ เชื้อรา ถ้าฝนตกหึมๆ นี่ก็เชื้อราค่ะ
โอ้ ใครอยู่ปีนี้มันบ่ค่อยตกเนาะ
ค่ะ ปีนี้บ่ค่อยตก มันก็เลยบ่ค่อยกระทบ
ฝนตกหนักๆ ก็แต่งร่องน้ำให้มัน อย่าให้น้ำ
เออ อย่าให้น้ำขัง นี่นี่ เห็นบ่ เพิ่นสิแต่งน้ำ
เพราะว่าเพิ่นบ่มักแฉะค่ะ
บ่มักแฉะ
เพิ่นมักซุ่มแต่บ่มักแฉะค่ะ
บ่มักซุ่มเด้อ บ่มักแฉะ ค่ะ เบิ่งฝนสิมาบ่ล่ะเบิ่งน่ะ
ว่าบ่มานะ
ขี้ฝ้าขาวๆ นี่ โอ้ เป็นแต่ตกแฮงเลยทางพุ้นเนาะ เทิงอุทุมพรหรือใดบุนี่
เมื่อวานก็เป็นทรงนี่แหละ แต่มันบ่ตก
นี่บ่ตก บ่มาเลย โอ้ บรรยากาศงามเลยนี่เนาะ โอ้ โทษ โทษ โทษ
อยู่แต่นาล่ะเขาซุมื้อวัน
อยู่แต่นา
จากอันนี้
ฮอดเวลาก็ไปรับลูกมา
เก่ง
ฮอดเวลา
นี่ เห็นบ่
ก็มาอยู่นาส่วน
กว่าสิได้เงินได้เก่งเอ้ย กว่าแม่สิได้เงินให้ ได้เงินไปจักบาท ไปโรงเรียนจักบาทเก่ง
20 บาท
20 บาทก็อยู่ได้แล้วเนาะเก่งเนาะ
ค่ะ
เออ 30 เอ้า เฮ็ดจรวดไปแข่งเด้อ เฮ็ดจรวดอีกแน่เด้อ
เฮ็ดอยู่โรงเรียนอยู่
เออ เฮ็ดจรวดขวดน้ำเด้อ เอาขวด เออ เฮ็ดอีก แข่งวันอังคารนี่แหละ โอ้ แต่ว่ามาเบิ่งข้าวบัดนี้ มาเบิ่งข้าวนี่แม่นนาเจ้าของบ่นี่
ข้าวบ่
แต่ว่าข้าวบ่เป็นท่าเนาะ
เป็นท่า
มีแต่หญ้า
มีแต่หญ้า
เอา มันสิขึ้นบ่ล่ะข้าวนี่
ตอนนั้นข้าวบ้านโต้นลงไปพุ้น
โอ้ มันสิขึ้นบ่ล่ะข้าวนี่
ขึ้นค่ะ ถ้ามีน้ำ
ถ้ามีน้ำขังมันก็ขึ้นแล้ว ตัวนี้มันเป็นข้าวพันธุ์เตี้ย มันเป็นข้าวเหนียว
โอ้ ข้าวเหนียว ข้าวพันธุ์เตี้ย พี่ มาเบิ่งข้าวเพิ่นบัด มา มา
บ่คือข้าว
พุ้น โอ้ มันไหลไวแฮงเนาะ
ครับ ข้าวบ่ค่อยผ่านดี
พุ้น
มันแล้งแฮง
แล้ง แล้ง ปีนี้แล้งครับพี่น้อง ทิ้งช่วงไปบัดนี้
2-3 เดือน
นี่ฮ้องก็สิตกมามื้อวานแน่เนาะ
ครับ มันกำลังตุ่มๆ แน่
โอ้ นี่ นี่ บักพริก เป็นตาออนซอน ทางนี้กำลังขึ้นเนาะ
ครับ มันปลูกคนละรุ่น
นี่ต้นนี้ก็อีกรุ่นหนึ่ง ต้นนี้ก็สิดูแลแบบใดนี่
ตัวนี้
เขาเอิ้นเป็นหยังนี่
ตัวนี้มันใบหยิกใบงอ
ใบหยิกใบงอ แก้ได้บ่
แก้ได้ครับ
โอ้ นี่แก้ได้ครับพี่น้อง
ครับ แก้ได้
ใส่แบบใด ใส่ยา
ไปซื้อยามากันกูด
โอ้ มันถืกยา
ตัวนี้อายยาที่มาใส่
เอาอายยา
ครับ มันจะ
เออ นี่ต้องแก้ไขเนาะนี่เนาะ
ครับ แก้ไขใหม่
อ๋อ นี่แก้ไข แต่ว่าบ่เป็นหยัง
บ่
แก้ได้
แก้ได้
เดี๋ยวก็กลับมางามคือเก่า
ครับ เดี๋ยวก็เป็นแต่ก่อนมันก็เป็นทรงนี่
นี่ นี่
คืนแล้วนี่ เริ่มคืนเลย
นี่คืน
นี่คืน แต่ก่อนเป็นหมดเลยนี่
เออ เป็นเบิดเลย คืนมา เห็นบ่ครับ
เริ่มคืนมาแล้วนี่
ต้องบำรุงรักษาเด้อครับพี่น้องนี่
รักษาอย่าง
สังเกตเบิ่งเพิ่นสิหักออกเนาะ
หักออกให้มันแตกใหม่
ให้มันแตกแหนงใหม่ นี่มันแตกขึ้นมาใหม่ เห็นบ่
แตกขึ้นมาใหม่มันก็งาม
โอ้ งามเลยนี่
ก็เป็นปกติของมัน
นี่มันถืกยาเนาะ มันถืกยา
อายยามัน
นี่ นี่มันขึ้นใหม่นี่
ขึ้นใหม่
นี่ขึ้นใหม่งามนี่ เห็นบ่
ครับ ครับ
โอ้ นี่เห็นบ่ เด็ดออกจั่งซั่น เห็นบ่
เด็ดออก
นี่หักออก หักออก
แต่งเอา
เออ นั่น
ต้องสังเกต
ตัวใดมันหงิกมันงอเอาออก นั่นน่ะเขาเอิ้นใบหงิกใบงอ
คันบ่แต่งออกมัน
โอ้ แม่น แม่น แม่น
ต้องกำจัดมัน
นี่ผู้ใดมาเบิ่ง
ต้องคอยสังเกตมัน
นี่ตัวนี้ให้งามบาด
งาม ตัวนี้งาม
โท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  เก่งเข้าไปเบิ่ง ท่วมหัวเลย <laughs> ไอ้ยา มันงามแฮงนะ
สูง
สูงแฮงบักพริก ป๊าดโธ่
อัมพวา
ส่ำนี้
เอาว่าอัมพวา
ขนาดบ่ทันได้เก็บเลยนี่
บ่ทันได้เก็บได้สูงปานนี้
ตัวนี้มันถืกหน้าฮ้อน
หน้าฮ้อน มันลวกนี่ครับ นี่มันลวก
มันฮ้อนแฮงนี่
นี่แก้จังไดบักพริกจังซี่
ตัวนี้แก้บ่ได้ดอก
ตัวนี้แก้บ่ได้
เดี๋ยวฝนตกมันก็เซา
โอ้ ฝนตกก็เซาเพราะมันฮ้อน
ครับ ฮ้อนแฮง
โอ้ นี่เห็นบ่ สุดยอดครับ อากาศดีครับมื้อนี้ครับ ฝนอย่าสิเพิ่งตกเด้อ <laughs> พุ่นไปทางพุ่นละ อุทุมพรพุ่นละ แต่หม่องนี้มันสิติดอันนี้แน่เนาะ
ครับ ติดต้นพร้าว
ติดต้นพร้าว อาหารก็สิบ่ค่อยงามหม่องนี้ เพราะว่ามันต้นพร้าวแย่งอาหาร
พร้าวมันสิดูดเอา
ดูดเอา นี่ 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 เห็นบ่
มันฮ้อนแฮงมันก็
นี่ต้นไม้ ใกล้ต้นมะพร้าวก็สิมีปัญหา นี่
มันลวก
ต้นมะพร้าวควบคุมไว้
ช่วง 2-3 มื้อมานี่มันฮ้อน
โอ้ มันฮ้อนนี่ดี
ฮ้อน ฮ้อนแฮงมันก็เลยลวก
พุ้น พุ้น งาม บักพริกเพิ่นงาม
ต้องเก็บออกให้มันปลงใหม่
โอ้ สุดยอดอีหลี ออนซอนนำ ออนซอนนำ พ่อเก่งเด้อ ปลูกสามปีได้นี่นะครับ
ทุกอย่างเลย
ปลูกทุกอย่าง มีทางเข้าสะดวก ผิดแต่บ่มีไฟเนาะ
แม่นครับ
ถ้ามีไฟฟ้าเข้าถึงนี่ โอ้
มีไฟฟ้า โอ้ย สบาย
สบายเลยบาดนี้ เฮ็ดลงไป
นอนอยู่ท่งไฮ่ท่งนา
ส่ำเฮือนเจ้าของเด้อนี่
ส่ำเฮือนเจ้าของ
บรรยากาศดีนำ นี่ข้าวเจ้าของเนาะนี่เนาะ
แม่นครับ
นี่
เป็นข้าวพันธุ์เตี้ย
13 ไร่ เพิ่นใส่ข้าวเหนียวเนาะ
ตัวนี้ข้าวเหนียวอยู่สองฮ่องเอง
นี่ข้าวเหนียวสองฮ่อง
ข้าวเจ้า
ข้าวเจ้า ครับ ปีนี้ข้าวบ่งามปานใด เพราะว่าฝนตกมื้อนั้นกัน ผมก็มีน้ำ
แม่นครับ
นี่ ใส่ปุ๋ยอะยัง
ยังครับ ว่าจะเอาปุ๋ยมาใส่เร็วๆ นี่
โอ้ นี่เห็นบ่ เบิ่งนาเพิ่น ต้นบักบกเพิ่นหลายแฮงในแถวนี้เนาะ
ต้นบักบกต้น
เอาไว้ถ้าตัดกิ่งเผาถ่านเนาะ โอ้ นี่
ยามนั้นก็ผ่าหมากบกกิน
ผ่าบักบกกินนำ <laughs> เออ บรรยากาศ นี่ก็เถียงบ้านใดนั่นทางนั้น
เถียงผมเองครับ
ฮะ
เถียงผมนี่
บ่
แม่น นาลงไปพุ้นเด้
โอ้ เถียงผู้ใดเฮ็ดอยู่หั่นซั่น
โอ้ ตัวนั้นอ้ายกับเอื้อย
บ่
เพิ่นมาทำความสะอาด ไปเอาหุ่นเอาหยังมาสาบเขานำ
โอ้ นี่เฮือนเจ้าของส่ำเฮือนตัวนี้
ส่ำเฮือนติ
ไอ้ยา
ตัวนั้นเป็นคอกงัว
คอกงัว งัวก็เอาไว้นี่บ่
ตัวนั้นเป็นบ่อนอัดเฟือง บ่อนเก็บเฟืองอัดไว้ให้งัว
อุ้ย ฟ้าก็ฮ้องบัด เอ้า ฟ้าก็ฮ้อง ย้านฟ้าเด้อ บัดลมมาแล้ว เอาสิพบพ้อกันส่ำนี้ก่อนเนาะ พ่อเก่งเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเฮา
ครับ
มื้อใดเก็บบอก เดี๋ยวพามาเบิ่งตอนเก็บนำ
ครับ ครับ ครับ
สิเก็บมื้อนั้นเด้อ ผู้แวะไปเบิ่งแหน่เด้อ เอา วันถึกทันเสาร์อาทิตย์บ่
เดี๋ยวสิเลือกมื้อให้ดอก
เออ เอา สิมาเบิ่งนี่ โอ้
เก็บวันจันทร์เด้อ
เอา พบพ้อกันส่ำนี้ครับพี่น้องครับ โอ้ย ออนซอนครับ ลมแฮงครับมื้อนี้ครับ เอา ฟ้าก็ฮ้องไล่แล้วครับพี่น้อง ขอบคุณครับ ขอบคุณพ่อเก่ง
ครับ
น้องเก่ง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณแม่น้องเก่งที่ให้มาชมสวนวันนี้ สุดยอดครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ ที่ติดตามรับชม